น้ำมาแล้ว ครับ นัวต้นแต่ว่า เกี่ยวยี่ห้า วันนี้สูงว่ากันเลย พัฒนาถือว่าพัฒนาครับ นั้นอยู่ประมาณ นั่นแกบันแล้วก็เลือกยี่สิบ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 เมตรแต่ว่าความสูงจริงๆแต่ละต้นมันก็ประมาณยี่ห้ายี่ห้าว่ายี่ห้าว่าครับ แต่ต้นนี้สูงกว่าอีก ตอนนี้ประมาณสามสิบรวมๆเลย สามสิบถึงปลาย สูง เสียว ได้ชมบรรยากาศที่สูงมั่งก็ดีเหมือน ไม่ใช่เคย ได้เห็นแบบนี้ ภาพแบบนี้ ได้ขึ้นมานั่งกินน้ำข้างบนปลายต้นไม้สูงสูงลมพัด ชิวๆเรา คือ จริงๆก็ไม่ค่อยกลัวความสูงแต่ว่าไอ้นี่ก็สูงในระดับแค่ไม่ค่อยชินนะครับ แต่เดี๋ยวมันชินเอง คนเรา ต้องมีครั้งแรกเสมอครับ เชื่อว่าพันนั้น